สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้ก็อากาศดีหลาย 25 องศาเซลเซียสเนาะ ก็สิว่ามาเอาปลาปากมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ว่าการมาเอาปลาหั่นแปลว่าเฮาบ่มีสิทธิ์ก็ต้องตักเอา แต่เก่าแต่ก่อนมี แต่กี้แต่ก่อนหั้นนะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้ แปลว่ามาจับเอางมเอา หรือว่ามันน้ำตื้นๆ มันมาแล้วก็ซานเอา ออกมาบ่อนบกหั่น เฮาจับได้ เป็นจั่งซั้น กฎหมายแฮงหลายอยู่นี่ แต่ว่ามาที่นี่บ่เห็น เพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว คิดว่ามันขึ้นไประหว่างอาทิตย์แล้ว เพราะดอกไม้ปิดสำลีมันเกิดแล้วไปปลาปากขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกิด เกิดแท้เกิดว่าจนคนเป็นอเลอร์จีเต็มหมดที่หมดแดนนั่นนะ จามฟาดๆ อยู่นะ เอา นี่ก็เรื่องอเลอร์จีบ่เว้าเนาะ เว้าเรื่องเอาปลาบัดนี้ ก็เป็นจั่งซั้น นี่ น้ำห้วยนี่น้อยๆ นี่ แต่ว่าบ่อนแต่ละบ่อนนี่ปลาประมาณ 15-20 เซนติเมตรได้เต็มไปหมดเลย นี่ อันนี้ก็เอาเบ็ดป้อนขี้เดือนป้อนใส่ปากมัน มันยังบ่กินอยู่นะ เอาจุปากมัน มันยังบ่กินนะ จั่งซั้น บ่เข้าใจมันคือกันเนาะ เป็นหยังมันบ่กินขี้เดือนเนาะ อันนี้น้ำสะอาดหลาย น้ำตัวนี้นะ งาม แปลว่าใช้เวลาว่างมาเลาะเบิ่งธรรมชาติเนาะ ของบ้านเมืองของเฮานี่ อันนี้ที่ว่าเห็นมันดำ เขาบอกจะแม่นก็แม่นปลาหมดหั้นนะ ย่างเข้าไปใกล้ คันเฮ็ดแฮงหนึ่งนะ มันแล่น มันแล่น มันลอยจาดไปโลด กลับหลังโลด ลงไปบ่อนน้ำเลิก เลิกพุ้น นี่ อันนี้ก็แม่น นี่ มันเห็นบ่ดำๆ ตัวใหญ่ๆ บ่แม่น แม่นไม้นะ มันฮากไม้ แม่นบีเวอร์มันเอามาถิ่มไว้นี่ แม่นกัสตอกเนาะ นี่ อันนี้คือถ่ายตัวนี้นะ แปลว่าข้อยไปช้าที่สุด บ่นึ่งบ่ติงเลย ค่อย คือแมวสิจอบหนูหั่นแหละ ยังถ่ายได้ปานนี้ ซูมเข้ามาใกล้หน่อยหนึ่งนะ ตัวเดียว อยู่ผู้เดียวมันหั่นนะ แต่หมู่เขาอยู่เทิงหมด ตัวแรกลุ่มตัวนี้นะ เอาเท่านั้นเนาะ ขอบใจหลายๆ เทื่อหน้าพบกันใหม่ สบายดี